มิว นิษฐาเล่าถึงรีแอคของคุณสามี หลังดูอกเกือบหัก ฉากนี้แหละค่ะชอบที่สุดเลย เปียงปังตั้งแต่ออกละครตอนแรกเลยล่ะค่ะสำหรับอกเกือบหักแอบรักคุณสามี ละครเรื่องใหม่ของมิว นิษฐาและหมากปาริน งานนี้มีเสียงชมสนั่นทั้งแฟนๆ รวมถึงทั้งชาวไทยและชาวจีนค่ะ ที่ละครออกอากาศพร้อมกัน เรียกได้ว่าผลตอบรับนั้นดีงามมากๆ จนทำให้นางเอกของเรื่องอย่างสาวมิวนั้นปลื้มเป็นพิเศษ หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ ได้สาวมิวเปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านทางการสัมภาษณ์ รายการโต๊ะข่าวบันเทิงว่า ได้อ่าน feedback ของคุณผู้ชมทุกๆท่าน ทุกๆเม้นต์ดีใจ หายเหนื่อย ที่คนชมว่าละครนั้นสนุกและเคมีกับหนุ่มหมากดีงามมาก ดีใจที่คนมองแบบนั้น เพราะว่าละครเรื่องนี้จะเน้นที่เคมีความเข้ากันของพระและนางเป็นหลักอยู่แล้ว ส่วนเรื่องที่คนชมว่าบทบาทในเรื่องน่ารักสดใส ยิ้มแล้วใจละลายก็ขอบคุณมาก ดีใจที่แสดงออกมาแล้วคนดูเชื่อ ตอนแรกหนักใจนิดๆ เพราะว่าตัวละครนั้นจะมีความสดใสมองโลกในแง่บวกมาก และสำหรับคำถามที่ว่าคุณสามีตัวจริงอย่างหนุ่มเซนธราพุทธดูแล้วเป็นยังไงหรือไม่ สาวมิวก็บอกว่าดูค่ะ ไม่ได้ต้องดูแบบเสียงเข้ม ก็ดูด้วยกันแหละ เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเราหนักใจกับบทบาทกลัวจะทำได้ไม่ดีและลุ้นมาก มาตั้งแต่ถ่ายทำคือเขาจะชอบฉากไหน ชอบฉากแรกๆค่ะ ที่หมากสะดุดพื้นล้มหงายหลัง เหตุผลเพราะว่าฉากนั้นสาวมิวดูน่าสดใสและสวยดีนั่นเองค่ะ